ทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ปกติพิมพ์จะไม่มาไลฟ์ในช่วงช่วงเช้านะ ช่วงเช้าที่ไทยนะคะหรือว่าเป็นช่วง ช่วงดึกที่อเมริกาหรือว่าที่เท็กซัสนะคะ วันนี้จะแวะมาไลฟ์ไม่นาน พิมพ์แจ้งก่อนนะคะว่าพิมพ์จะไลฟ์วันเสาร์กับวันอาทิตย์เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเออตอนเช้านะคะแฟนเขาก็สามารถที่จะดูน้องหนูน้อยให้นะคะ ก็สามารถที่จะมา ไลฟ์ให้ได้ วันนี้อยากจะมาไลฟ์ไม่ยาวนะคะ จะพูดสั้นๆในประเด็นที่แบบว่าเตือนภัยฝรั่งในไทยนะคะ พอดี มีแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ ได้มา ได้มาคุยกับพิมพ์เนาะนะคะ เรื่องที่เขานั้น เดทกับฝรั่งที่ไทยนะคะ แล้วก็คือฝรั่งขอเป็นแฟนในระยะเวลาอันรวดเร็วนะ พิมพ์ก็เลยอยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะคะว่า เอ่อพิมพ์ไม่ได้มองว่าฝรั่งในไทยเป็นคนไม่ดีหรือว่าอะไรต่างๆนะ เพราะว่าสามีพิมพ์นะคะ ฝรั่ง ฝรั่งที่บ้านนะคะ ก็เป็นฝรั่งที่ไทยนะคะ ที่พิมพ์รู้จักนะคะ แต่แต่ว่าก็คือการที่เรานั้นจะคบฝรั่งที่ไทยพิมพ์อยากให้คุณมีข้อที่ที่สังเกตชัดๆนะ ข้อแรกนะคะ ที่อยากจะบอกนะ ฝรั่งนั้นโสดชัวร์ไหม ฝรั่งในหลายคนนะที่อาศัยอยู่ที่ไทยนะ เนื่องจากสังคมไทยเรานะคะ ฝรั่งบางคนนะเขารู้ว่าผู้หญิงไทยนั้นมองหาแฟนฝรั่งอะไรต่างๆพวกนี้นะ แล้วฝรั่งพวกนี้จะแสวงหาผลประโยชน์ โดยการที่แบบว่าเฮ้ย เหมือนกับหนีเมียมาแชทหนีเมียมาเดทอะไรพวกนี้ คุณต้องให้ make sure นะว่าผู้ชายนั้นโสดจริงๆ โสดจริงๆก่อนที่คุณจะ move ความสัมพันธ์ เพราะอะไร เพราะหากกรณีที่คุณไป move ความสัมพันธ์ ไปนอนกับเขา ไปมีความสัมพันธ์กับเขา แล้วมาเจอบางอ้อทีหลังนะคะ ว่าผู้ชายนั้นไม่โสดนะ เมียเข้ามาแหกอกคุณนี่งานเข้านะ มันเคยมีกรณีที่ผู้หญิงไทยนะ ผู้ฝรั่งนะอาศัยอยู่ที่ไทยแล้วก็มีเมียคนไทย มีลูก แล้วผู้ชายนะไปหลอกกินตับผู้หญิงไทยอีกคน โดยอ้างว่าเนี่ยอยากให้ผู้หญิงไทยนะอีกคนน่ะท้องท้องลูกชายให้กับเขานู่นนี่นั่นบลาบลามันยกสารพัดเหตุผลมานะคะ แล้วผู้หญิงก็หลงคารม ไปหลับไปนอนด้วยสุดท้ายผู้หญิงท้องผู้ชายเท นะคะ เพราะอะไรเพราะเขามีเมียแล้ว ดังนั้นนะพิมอยากจะบอกให้เพื่อนๆนะคะว่าให้ชัวร์ ว่าผู้ชายนั้นโสดจริงๆนะคะ ข้อที่สองนะ ส่วนมากแล้วฝรั่งที่ไทยนั้น อย่างที่พิมพ์พูดไปแล้วนะว่า กรณีที่แบบว่าเหมือนเขาอยู่ในไทยนานบางคนนะ อยู่ในไทยนาน พวกนี้นะคะจะรู้ รู้ในหลายๆอย่างว่าผู้หญิงไทยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ชอบอะไรพวกนี้นะ และก็คือฝรั่งบางคนนะ เขาจะเจ้าชู้ พวกนี้จะเจ้าเจ้าชู้ไก่แจ้พิมพ์เห็นจากอ่าเพื่อนแฟนของพิมพ์นะ ตอนที่ตอนที่แฟนพิมพ์ทำงานอยู่ที่ไทยนะ ผู้ชายนะมีเมียมีลูกแล้วนะ มีเมียมีลูกแล้ว แต่ผู้ชายก็คือยังไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ยังไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นๆนะนะคะ ถามว่าเมียเขารู้ไหม เมียเขารู้นะคะ แต่เขาก็คือคล้ายๆกับว่าก็ปล่อยๆอ่ะ เมียก็คือไม่อยากที่จะไปตามจิกอะไรมาก แต่ก็คือบอกสามีว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ก็คือมันจะต้องไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะไปมีใครก็ได้อะไรต่างๆ แต่จะต้องไม่เอามาเป็นอ่าเป็นเมียน้อยเมียอะไรพวกนี้นะ ดังนั้นพิมพ์อยากจะบอกคุณให้ดูนะว่าฝรั่งบางคนนะเจ้าชู้มากนะนะคะ ฝรั่งที่ไทยเจ้าชู้มากบางคนนะ ที่ที่พิมพ์เคยเห็นมานะ ที่แบบว่าแก๊งเพื่อนของแฟนพิมพ์ที่เขาทำงานที่เดียวกันนะ ดังนั้นนะด้วยความเป็นห่วงเลยนะว่าต้องดูให้ดีๆ ข้อที่สามนะ มันมีฝรั่งบางคนก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นที่พิมพ์มีโอกาสได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ เขารักผู้ชายฝรั่งคนนี้มาก ฝรั่งคนนี้อยู่ที่ไทยแล้วก็คุยแชทกับผู้หญิงในหลายคน แล้วก็เอาผู้หญิงนะนะคะ เอาผู้หญิงมานอนด้วย แล้วผู้ชายนั้นก็ไม่ protect ตัวเอง ผู้หญิงด้วยความรักก็ไม่ protect ตัวเองเหมือนกัน ก็มองว่าเฮ้ยผู้ชายอ่ะเขารักเรานู่นนี่นั่นนะ เรารักเขามากอะไรต่างๆผู้ชายไม่โอเคหากจะใส่ถุงใส่นู่นใส่นี่นะ ผู้หญิงก็ตามใจผู้ชาย กรณีนี้นะ พี่บอกเลยนะว่าคุณพลาดครั้งเดียวนะ ชีวิตคุณจบเห ความรักนะมันกินไม่ได้นะ คุณจำให้ดีๆนะ คุณมีพ่อ มีแม่ บางคนมีลูกที่ต้องดูแลต้อง take care คุณอย่าหูหนวกตาบอดนะคะ โดยการที่ไปขึ้นเตียงกับฝรั่ง แล้วไม่ป้องกันตัวเองนี่คือเวลาที่คุณพลาดมาคุณติดโรคมาเนี่ย เสร็จกระด้องอ่ามากล้องด้องนะ มากล้องแด้งนะ พิมพ์บอกนะคะ เตือนคุณด้วยความหวังดี ข้อที่สี่นะ ที่พิมพ์จะพูดก็คือว่าหากคุณนะ มีลูกมีเต้า มีลูกมีเต้าที่แบบตัวเล็กๆ หรือว่าอะไรต่างๆที่อยากที่จะมองเห็นอนาคตของคุณที่จะพาลูกมาเรียนต่อเมืองนอกหรือว่าอะไรต่างๆเพราะว่าค่าเรียนเมืองนอกนะ อย่างที่คนเขาลูกเข้ามานะ เรียนจนจบม หกนะเขาไม่เสียค่าเทอมนะ หากกรณีเรียนโรงเรียนของรัฐ พิมจะบอกว่าหากผู้หากคุณมองถึงอนาคตตรงนั้น ฝรั่งในไทยที่เขาไปอยู่ที่ไทยเขาไม่ใช่ target ของคุณ ฟังให้ดีๆนะ เขาไม่ใช่เป้าหมายของคุณ ดังนั้นกรุณาอย่าไปเสียเวลาการทำมาหากิน หากคุณรู้สึกว่าคุณนั้นจะหอบลูกจูงหลานของคุณมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหรือว่าฝรั่งบางคนไปอยู่ที่ไทยและไม่คิดที่จะกลับประเทศของเขา แน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ one hundred percent one thousand percent ยังไงผู้ชายก็ไม่กลับมา นั่นหมายความว่าผู้ชายนั้นไม่ใช่เป้าหมายของคุณ เมื่อผู้ชายไม่ใช่เป้าหมายของคุณ ถามว่าคุณจะไปเสียเวลาการทำมาหากิน ไปแชทไปคุยไปเดทไหม No นะคะ No เท่านั้นนะ นะคะ ดังนั้นนะ เราต้องรู้ รู้เป้าหมายของคุณ รู้ target ของคุณ รู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตของคุณนะ เพราะอะไรเราจะได้ไม่เสียเวลา เราจะได้ไม่หลงทางนะคะ เราจะได้ไม่หลงทางที่เรานั้นจะไปแชทไปคุยให้มันเสียเวลาเรา เอ่อ พิมพ์คุยกับคนที่เขามาคุยนะ เขาก็มาคุย พิมพ์ก็บอกว่าเฮ้ยผู้ชายขอเป็นแฟนในระยะเวลารวดเร็ว ผู้ชายขอเป็นแฟนในระยะเวลารวดเร็วเนี่ย ดูให้ดีๆนะว่าผู้ชายต้องการอะไร What? Yeah, over there. You fine. <laughs> ก็คือผู้ชายบางคนนะ ฝรั่งบางคนเวลาไปเจอเราไปเดทเราฝรั่งที่ไทยนะ เขาขอเป็นแฟนเราผู้ชายคิดอะไรอยู่ ผู้ชายคิดว่าหากกรณีเป็นแฟน เขาจะเอ่อจะอ้างวัฒนธรรมว่าเฮ้ยมานอนเราพาเราไปนอนด้วยหรือว่าอะไร หรือเขาคิดอะไรนะ เราจะต้องตามให้ทันความคิดของฝรั่งนะว่าเขาคิดอะไร เขาต้องการอะไรจากเรา เราจะต้องดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆ เหมือนอย่างนานแล้วล่ะพิมพ์ได้คุยกับน้องคนหนึ่งนะ ผู้ชายนะ คบกับน้องคนนี้เป็นแฟน แต่ผู้ชายนั้นก็ยังเข้าเว็บเข้าเว็บเดทออนไลน์หาคู่ก็เข้าไปแชทแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงในหลายๆคนพอไอ้น้องคนนี้มันจับได้นะคะผู้ชายก็คือบอกว่านู่นนี่นั่นก็แถไถไถไถถลอกปอกเปิกไป ดังนั้นฝากเพื่อนๆนะ เตือนภัยนะคะว่าห้าข้อที่พิมพ์พูดไปนะ ให้ฉุกคิดกันให้ดีๆนะ ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร อย่างที่พิมพ์พูดและพูดเสมอว่าหาเป้าหมายของคุณ คุณรู้ว่าคุณนั้นจะหาแฟนฝรั่ง คุณก็ต้องโฟกัสแค่ฝรั่ง ไปเจาะแจ๊คุยกับคนไทย คุณได้ผัวคนไทย ได้สามีคนไทยแน่นอน ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ดีหรือว่าอะไรต่างๆนะ แต่ว่าก็คือเราต้องรู้ target รู้เป้าหมายของเรานะคะ ว่าเราต้องการอะไรนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ได้หลงทาง เพราะเราหลงทางไปแล้วมันจะไม่ มันจะดึงกลับไม่ได้นะ เพราะมีน้องในหลายคนที่เข้าวงการสายฝอพร้อมๆกัน เขาก็คุยกับคนไทยบ้าง คนฝรั่งบ้างไปๆมาๆเขาได้แต่งงานคนไทยนะนะคะ ได้แต่งงานคนไทย หลายคนเลยล่ะ ดังนั้นเราต้องรู้เป้าหมายของเรานะคะ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตของเรานะ โอเคนะคะ ค่ะ คุณชดานะคะ ค่ะ คุณออน สบายดีค่ะ ค่ะ คุณโลมานะคะ เป็นยังไงคะ แถวเบลเยียมกี่โมงแล้วเนาะทางนั้น ค่ะ คุณอ่าสำสำเริงใช่ไหมคะ คุณสำเริงนะคะ จ้า สู้ๆกับสภาพอากาศ สภาพอากาศดีขึ้นมากแล้วค่ะ ร้อนนะคะ วันนี้แวะมาเร็วนะคะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง ตอนนี้นะ Cutie what time is it?
ประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะที่อเมริกา ค่ะคุณอาค่ะคุณเมชานะคะค่ะคุณอา ยลดานันนะคะ ค่ะ หนุนนะคะสบายดีค่ะ สบายดีวันนี้แวะมาไลฟ์แป๊บๆอย่างที่พิมพ์แจ้งนะคะว่าพิมพ์จะมาไลฟ์วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ พอดีว่าวันนี้หนูน้อยนอนก็เลยแวะมาพอดีอ่าพิมพ์เตือนเตือนคนนี้ไปนะคะด้วยความเป็นห่วงนะคะ สามเจ็ดนะคะ ค่ะคุณจินจินสามเจ็ดนะคะค่ะคุณดานิตานะคะ พิมพ์แต่งงานตอน สามสิบ เกือบสามเอ็ดนะคะ ก็ คือมุมมองนะ <laughs> แต่งงานอายุเท่านั้นถือว่า ถือว่าไม่แก่นะ <laughs> แล้วมีลูกตอนอายุสามสิบหก นะคะสามสิบหก มีเองไม่ได้นะต้องต้องให้ต้องให้หมอช่วยนะคะไม่ไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้เอง <laughs> เพราะเพราะผ่าตัดมานะคะผ่าตัดมา อ๋อจ้าที่เบลเยียมตีสี่นะคะหนาวหรือยังคะทางนั้นนะคะหนาวหรือยังคะคุณโลมา สู้ๆนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีตอนเช้าเอ่อ เอ่อที่ที่ไทยจะเร็วกว่าที่เท็กซัสสิบสามชั่วโมงสิบสามชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ที่เท็กซัสประมาณเก้าโมงครึ่งเออเออสามทุ่มครึ่งนะคะสามทุ่มครึ่ง แล้วพิมพ์จะมาไลฟ์วันเสาร์กับวันอาทิตย์อีกนะคะ อายุเท่าไหร่คะ คือมันไม่ได้หมายความว่าเห็นมีเมื่อเช้ามีคนมาถามอยู่นะว่า อายุสี่สิบสี่ปีแก่ไปไหมสำหรับพิมพ์พิมพ์ว่าไม่แก่ เพราะอะไรเพราะฝรั่งเขาก็ไม่ได้มองหาคนที่แบบอายุน้อยตลอดนะ บางคนเขาก็หาอายุวัยไล่เลี่ยกันสี่สิบสี่ไม่ได้แก่นะคะ ไม่ได้แก่เลยนะคะไม่ได้แก่ อย่างพี่ที่พิมพ์เคยเขียนโปรไฟล์ให้แกที่แกมีแฟนคนฝรั่งเศสนะย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสนะตอนที่แกมาทำแกอายุเท่าไหร่ห้าสิบ ห้าสิบนี่แหละมั้งนะคะแล้วแกก็เจอแฟนตอนห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบสองนี่ค่ะ จ้าคุณพัฒพัตรานะคะค่ะขอบคุณค่ะ ดังนั้นนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเรานะนะคะ คนบางคนเขาก็ไม่ได้มองหา วัยเด็กๆอ้อแอหมดตลอดนะคะเพราะอะไรบางคนเขาก็ต้องหาคนวัยไล่เลี่ยกันนะคะวัยไล่เลี่ยกันก่อนหน้านู้นนะคะมีป้าคนหนึ่งแกมาคอมเมนต์นะแกอายุ ดีขึ้นแล้วนะคะคุณดาวนี่ดีขึ้นแล้วนะคะขอบคุณค่ะ แกอายุเท่าไหร่นะ แกอายุหกสิบหกสิบสองหรือหกสิบสามนี่แหละที่แก แฟนแกทำเรื่องให้ไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์นะคะ นะคะ ดังนั้นนะก็คืออย่าไปแคร์มากกับเรื่องอายุนะคะ เราก็คือลองเล่นให้โอกาสตัวเอง open ตัวเองเจอนะคะ บางคนก็มัวแต่พะวงกับเรื่องอายุอยู่นะคะ จ้าพายุสงบแล้วนะคะ พายุหิมะสงบแล้วนะคะ หนักสุดในรอบ สามสิบ ปีนะคะ นะคะ หนักมาก หนาว หนาวจริงๆเลยนะคะ หนาวแบบ คือ มันนี้ดีขึ้นนะ ไม่มีกระแสนะคะ
I'm gonna go in there, so
หืม
I'm gonna go in the other room, so just uh, keep it down because I'm annoyed already.
โอเค <laughs> จ้าคุณตุ๊กนะคะ คุณออนต้องหาวัยไล่เลี่ยกันนะคะ อายุสามเก้าอ่อนไปนิดนึงนะคะ <laughs> อ่อนไปนิดนึงนะคะ <laughs> หาวัยไล่เลี่ยกันนะ หาวัยไล่เลี่ยกัน นะคะ โอเคนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะ เดี๋ยวพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ ฝรั่งในไทยมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีทุกที่ล่ะ มีทั้งดีและไม่ดี แต่เราต้องดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆ เราจะได้ไม่ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาด เพราะหากเราพลาดมาโดนเมียเข้ามาแหกอกนี่ไม่คุ้มนะ เป็นผู้ใหญ่กว่าอายุก็จริง แต่ว่าอายุห่างกันมากๆเนี่ย บางครั้งมันก็ มันก็พูดยากนะคะ มันก็พูดยาก ก็ ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆ ดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ ดูให้ดีๆนิดนึง เพราะ เพราะบางคน พี่เห็นเพื่อนนะ แฟนเขาแต่ง เขามีแฟนนะ แฟนเขาอายุน้อยกว่าสิบปี
Can't turn off the lights.
อือฮึ โอเคนะคะเพื่อน วันนี้ก็จ้า
Oh my.
จ้าพี่กุ้งนะคะ ไปนอนละค่ะ เอาไปดูหนัง ไปดูหนังเรื่องของ Netflix นะคะ Locke and Key นะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เราเจอกันอีกทีนะคะ มีเวลาก็จะแวะมาไลฟ์นะคะ ไลฟ์ไม่นาน <laughs> เดี๋ยวคุณหนูน้อยตื่น <laughs> ไปค่ะ